สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد على تصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความเจริญนะครับความเป็นบารอกะฮ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับอะกีดะห์ในเรื่องราวของ สำหรับอะกีดะห์นะครับในช่วงของวิทยุเสียงอิสลามในวันนี้นั้นก็จะได้ นำท่านพี่น้องนะครับมาพูดคุยกับอายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ในซูเราะตุนนัจมนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงกล่าว สำทับนะครับกล่าวเตือนนะครับพวกบรรดามุชริกีนทั้งหลายว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องไป ตะบัรรุกนะครับไปแสวงหาความจำเริญไปแสวงหา อำนาจบารมีใดๆนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้อ้างถึงสามสิ่งด้วยกันก็คือ นะครับได้ทรงกล่าวถึงสามสิ่งด้วยกันก็คือลาตนะครับซึ่งเป็นพระเจ้าของซึ่งเป็นสิ่งบูชาของชาวเมืองตอเอฟวัลอุซซานะครับเป็นสิ่งบูชาของชาวเมืองมักกะฮ์พวกชาวกุเรชนะครับ สำหรับวันนี้จะก็จะเป็นตัวที่สามสิ่งบูชาตัวที่สามซึ่งเป็นสิ่งบูชาของนะครับ ชาวตำบลกุดัยนะครับชาวมุชัลลัลตำบลมุชัลลัลที่วาดีกุดัยกุดัยเนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นวาดีหรือว่าเป็นแหล่งน้ำนะครับเป็นแหล่งที่พำนักที่หนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ระหว่างเมืองมักกะฮ์กับเมืองมะดีนะห์ นะครับถ้าท่านพี่น้องเนี่ยจะเดินทางนะครับ จากเมืองมะดีนะห์เข้าสู่เมืองมักกะฮ์ในสมัยก่อนนะครับในสมัยที่ยังนั่งรถบัสเนี่ย ทุกครั้งก็จะต้องผ่านตำบลกุดัยเนี่ยตำบลกุดัยเนี่ยอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบร้อยกิโลนะฮะห่างจากมักกะฮ์ออกมาเกือบเกือบร้อยกิโลนะครับแต่ว่า อยู่ไปทางทิศเมืองเมืองมะดีนะห์ซึ่งต่างจาก ตำบลนักละที่ซึ่งซึ่งอยู่ไปทางเมืองตอเอฟนะครับก็ปรากฏว่ามานาตเนี่ยนะครับมานาตเนี่ย มานาตเนี่ยเป็นเป็น สิ่งบูชานะครับที่ อยู่ในตำบลมุชัลลัลนะครับที่อยู่วาดีกุดัย เป็นเป็นเป็นสิ่งบูชาของเผ่าอัลส์กับคูซาอะห์นะครับอัลส์กับคูซาอะห์แล้วก็คอซรอจโอ้ถ้าท่านพี่น้องจำได้อัลส์กับคอซรอจเนี่ยเป็นเดิมทีเนี่ยเป็น เป็นเผ่านะครับเป็นชนเผ่าที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์นะครับที่มีปัญหาระหองระแหงกันมาตลอดนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้เนียมะกับชาวเมืองมะดีนะห์โดยให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาเป็นตัวประสานนะครับกับระหว่างเผ่าอัลส์กับคอซรอจก็หมายความว่าหลังจากที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางมาถึงเมืองมะดีนะห์ก็ปรากฏว่าความแตกแยกความระหองระแหงของชาวเมืองมักกะห์ที่เป็นชาวอัลส์กับคอซรอจก็ถูกทำลายออกไปเหลือแต่ความปรองดองเหลือแต่ความเป็นมุสลิมความเป็นพี่น้องกันนะครับเพราะฉะนั้น มานาตนะครับมานาตเป็นสิ่งบูชาตัวที่สามนะครับที่ เป็นของชาวเผ่าชาวเผ่าอัลส์กับคอซรอจแล้วก็ คุซาอะห์นะครับ ปรากฏว่าความสำคัญของมานาตเนี่ยนะครับมานาตก็ ว่ากันว่ามานาตเนี่ย เป็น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 เขาเรียกว่า เป็นสถานที่นะเป็นสถานที่อีกอีกที่หนึ่งนะครับเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอีกที่หนึ่งถึงขนาดที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่เดินทางมาจากทิศเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับก็คือเดินทางมาจากทาง ทางทางใต้นะครับเดินทางมาจากทางเหนือสินะเดินทางมาจากทางเหนือเพื่อที่จะไปทำฮัจญ์ นะครับ ก็จะจะต้องผ่านทะเลต้องเลียบทะเลแดงมาแล้วก็มาผ่านเมืองมะดีนะห์เพื่อที่จะเข้าสู่มักกะห์ก็จะต้องไปทำการครองอิหรอมที่มุชัลลันตรงวาดีกุดัยอันนี้นะครับ ในสมัยก่อนแต่หลังจากที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้นะครับมา ประกาศศาสนาอิสลามนะครับก็กำหนดให้การครองอิหรอมนะครับการครองอิหรอมสำหรับคนที่เดินทางผ่านเมืองมะดีนะห์เนี่ยจะต้องครองอิหรอมที่ซุลฮุลัยฟะห์นะครับหรือมาเบอับยารุลอาลีก็คือที่ซุลฮุลัยฟะห์ที่มีกอดซุลฮุลัยฟะห์ในปัจจุบันนี้ที่อยู่ที่เมืองมะดีนะห์นะครับซึ่งอยู่ห่างจากเมืองมักกะห์เนี่ยประมาณ สี่ร้อยกิโลนะครับ สี่ร้อยกิโลเพราะว่าระยะทางจากเมืองมักกะห์ระยะทางจากเมืองมะดีนะห์เข้าสู่เมืองมักกะห์เนี่ยประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยนิดๆนะฮะสี่ร้อยไม่ถึงห้าสิบกิโลสี่ร้อยสี่สิบกว่ากิโลแล้วก็ระยะทางจากเมืองมะดีนะห์มาสู่ ซุลฮุลัยฟะห์เนี่ยประมาณสัก ไม่ถึงสิบกิโลดี เจ็ดแปด กิโล เจ็ดแปด กิโลนะครับเพราะฉะนั้น คนที่จะไปทำฮัจญ์นะครับก็จะต้องไปครองอิหรอมกันที่ซุลฮุลัยฟะห์หรือที่อับยารอาลีซึ่งคนที่นะครับสมัยก่อนสมัยก็ยังปัจจุบันนี่แหละฮะคนที่ จะต้องเดินทางไปนะครับก็จะต้องไปแวะแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปทำการละหมาดแล้วก็เนียดครองอิหรอมกันที่ซุลฮุลัยฟะห์ ก็ปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อพิชิตเมืองมักกะห์ได้นะครับก็ ทำลายอุซซาไปแล้วเรียบร้อยแล้วโดยท่านคอลิดบินวะลีดก็ ปรากฏว่าหลังจากนั้นท่านก็มีคำสั่งให้ทำลายมานาตเหมือนกันนะครับ มานาตนะครับไม่ได้ระบุนะฮะว่ามานาตเนี่ยเป็นอะไรนะครับไม่ไม่ได้ระบุว่ามานาตเป็นอะไรแต่เนื่องจากว่าแต่ว่าที่มาที่ไปของคำว่ามานาตเนี่ยนะครับบางทีก็บอกว่า ที่เรียกที่เรียกสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นมานาตเนี่ยนะครับเป็นมานาต ว่ากันว่านะครับเป็น เป็นสถานที่ที่ได้รับการ เขาเรียกว่าบูชายันมากที่สุดบูชายันแปลว่าอะไรฮะบูชายันก็คือจะต้องฆ่าสิ่งอื่นใช่ไหมบูชายันเนี่ย คำว่าบูชายันไม่ใช่บูชาธรรมดานะบูชายันก็คือจะต้องเอาสิ่งอื่นมาฆ่าแล้วก็เอาเลือดชโลมตรงนี้ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยสามเผ่าใหญ่ๆด้วยกัน คูซาอะห์ก็เป็นเผ่าใหญ่นะครับคอสรอชก็เผ่าใหญ่อัลส์ก็เผ่าใหญ่เพราะฉะนั้นจำนวนคนที่ ศรัทธาในมานาตเนี่ยก็จะมีอยู่จำนวนเยอะพอเวลามีอยู่จำนวนเยอะคนที่มาทำพิธีการต่างๆในการบูชายันก็จะจะต้องเยอะมากกว่าสถานที่อื่นในขณะที่ ที่เมืองตอเอฟนะครับบานูซากีฟเป็นเผ่าเดียวก็มีเฉพาะของคนในเผ่าที่มาทำพิธีการตรงตรงตรงลาดในขณะที่กุเรช ก็ไปทำพิธีการที่อุซซาแต่สามเผ่าใหญ่เนี่ยมาทำพิธีการมาทำพิธีกรรมที่มานาตเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเรียกว่ามานาตเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ได้รับการบูชายันมีการชโลมเลือดมีการ เสียเลือดมากที่สุดลิกัสรติมายุมนาว่ากันว่าเนื่องจากว่าถูกหลั่งเลือดตรงนี้มากที่สุดเลยเรียกตรงนี้ว่ามานาตนี่คือเหตุผลนะครับมันเป็นเพียงสถานที่แห่งหนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นเพียงสถานที่คล้ายๆกับลาดนั่นแหละ เพราะว่าลาดเองก็เป็นสถานที่เป็นแท่นแท่นบูชานะครับเป็นดอรีฮะนะครับเป็นแท่นบูชาแค่นั้น พอเวลาเขาจะบูชาอะไรกันทีก็สมมติถ้าเกิดจะเชือดสัตว์ก็เอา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 แพะมาแล้วก็มาปาดคอแล้วก็เอาเลือดที่ออกจากแพะเนี่ยไปชโลมบนแผ่นหินอันนี้ นี่คือคำว่ามานาต แล้วก็มีอีกคำอธิบายหนึ่งที่เรียกว่ามานาตเนื่องจากว่าคำนี้ก็ ถูกแยกนะครับเป็นคำนี้เป็นคำที่แตกแขนงมาจากคำว่ามันนานซึ่งเป็นชื่อของอัลลอฮ์เป็นพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันแต่ปรากฏว่ามานาตมาตั้งให้เป็นชื่อผู้หญิงซะชื่อที่เป็นมุอันนัสซะนะครับเป็นมุอันนัสเพราะฉะนั้นก็เลย นั่นแหละฮะนี่คือที่มาที่เหมือนเหมือนเหมือนกับพฤติกรรมของอัลส์เหมือนกับพฤติเหมือนพฤติกรรมของซากีฟกับพฤติกรรมของกุเรชเลยก็คือจะตั้งชื่อ สิ่งบูชาของตัวเองเนี่ยให้สอดคล้องกับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่อัลส์กับคอสรอชแล้วก็คุซาอะห์ทำกับมานาตก็คือ นะครับใช้เป็นที่สำหรับของอิหรอมใช้เป็นที่บูชายันนะครับแล้วก็ใช้เป็นที่ตะบัรุก คำว่าตะบัรุกก็คือเหมือนเดิมฮะแสวงหาความจำเริญแสวงหาความเป็นบารอกะห์โดยคิดว่าเนี่ยเป็นสถานที่ดีนะเป็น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 สิ่งที่เป็นสถานที่ที่มีความเจริญนะเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความดีงามให้กับชีวิตลูกหลานตัวเองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง แต่ก็ยังมีสายรายงานนะครับมีมีมีหะดีษของพระนางอาอิชะห์นะครับเป็นหะดีษของพระนางอาอิชะห์บอกว่าอินนะฮาซอนะมุนบัยนะมักกะตะวัลมะดีนะห์ ว่าจริงๆแล้วมานาตเนี่ยเป็นรูปปั้นเลย ไม่ใช่เป็นแท่นเป็นแท่นหินอย่างเดียวนะครับเป็นแท่นหินอย่างเดียวว่าเป็นรูปปั้นซอนามุนนะครับเป็นรูปปั้นเป็นรูปเจเวตบัยนะมักกะตะวัลมะดีนะห์ที่ตั้งอยู่ระหว่างเมืองมักกะห์กับเมืองมะดีนะห์ นะครับ ในตารีขของท่านอิบนุฮิชามบอกว่าฟะบะอัซรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาลียันฟะฮะดะมะฮาอามัลฟัตฮ์ ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ส่งท่านอาลีนะครับส่งท่านอาลีไปทำลาย มานัต ในอามุลฟัตก็คือในปีที่แปดในปีที่พิชิตเมืองมักกะก็คือพร้อมๆกับเหตุการณ์ของการทำลายอุซานั่นแหละนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าตอนทำลายอุซาส่งท่านคอลิดอิบนุวะลีดไปแต่ตอนทำลายมานัตเนี่ยส่งท่านอาลีนะครับอิบนุอบีตอลิบนะครับไปทำลาย วะกาลอิบาดุลมุลกะซีรฟะบะอัซรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอลิดอิบนุวะลีดฟีกอซวะนีบะนีมุสตะลิกฟะกัสฟะกัสรฮา เมื่อตะกี้ในตารีกใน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 หนังสือตารีกนะครับในหนังสืออัตตารีกของอิบนุฮิชามบอกว่าส่งท่านอาลีไปในปีที่แปดนะครับแต่ในตัฟซีรอิบนุกะซีรนะครับซึ่งท่านอิบนุกะซีรเองก็เป็นนักวิชาการตัฟซีรเหมือนกันนะครับเป็นเป็นนักวิชาการประวัติศาสตร์เหมือนกัน ระบุว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งท่านคอลิดอิบนุวะลีด คนเดียวกันเลยนะครับฟีกอซวะนีบะนีมุสตะลิกแต่ว่าไม่ใช่ตอนฟัตุมักกะห์นะไม่ใช่ตอนทำสงคราม พิชิตเมืองมักกะห์แต่ว่าเป็นสงครามบะนีมุสตะลิก นะครับซึ่งสงครามบะนีมุสตะลิกเนี่ยเป็นสงครามที่อยู่เกาะที่เกิดขึ้นมาก่อนสงครามฟัตุมักกะห์แต่ผมจำไม่ได้ว่าปีที่เท่าไหร่นะฮะฟากาสราฮาและแล้วก็ปรากฏว่าคอลิดอิบนุวะลีดเนี่ยก็ไปทำลาย นะครับไปทำลายมานาตรงนั้นนะครับไปทำลายไปทำลายให้มันปรักหักพังลงไปที่สำคัญก็คือจะใครจะทำลายก็แล้วแต่ ท้ายที่สุดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้จัดการกับ สิ่งบูชาทั้งสามตัวเนี่ยให้เรียบร้อยไปแล้วตอนนี้ นะครับตอนนี้สิ่งที่อยู่มาถึงเราเป็นเพียงแค่ชื่อและเป็นเรื่องเล่าเท่านั้น ไอ้ตัวจริงของมันนะครับได้ถูกทำลายไปพร้อมกับ สงครามพิชิตเมืองมักกะห์ไปเรียบร้อยแล้ว คำถามก็คืออัฟรอไอตุมุลลาตะวัลอุซซาการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ตั้งคำถามถาม พวกบรรดามุชริกีนทั้งหลาย ซึ่งก็รวมไปถึงเราด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องถามมุชริกีนทั้งหลายถามเราเนี่ยให้เราคิดตามโดยทั้งๆที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยแหละเพราะถามว่าในอัลกุรอานอัฟรอไอตุมุลลาตะวัลอุซซาโอ้พวกเจ้าทั้งหลายเคยเห็นลาตเคยเห็นอุซซาเคยเห็นมานาตไหมทั้งสามตัวเนี่ย เป็นไง ท้ายที่สุดมันช่วยอะไรพวกเจ้าได้ไหม นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้ถามเฉพาะชาวกุเรชอย่างเดียวไม่ได้ถามเฉพาะชาวมักกะฮ์อย่างเดียวถามรวมไปถึงอัลส์กับคอสรอชที่เป็นชาวเมืองมะดีนะห์ซึ่งปัจจุบันเป็นชาวอันซอรแล้ว ก็ยังถามด้วยว่าเห็นไหมไอ้ที่พวกเจ้าเคยเคยบูชามันอยู่ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้พวกรูปปั้นต่างๆเหล่านั้นเกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆเหล่านั้น เกี่ยวกับแท่นหินกุโบนั้น มันช่วยอะไรเจ้าได้ไหม อะลากุมุซซะกะรุวะละฮุลอุนซาเพราะฉะนั้นเจ้าทำแบบนี้ถูกไหม ตอน ตอนตอน ตอน เอาไอ้ของพวกนี้มาเทียบเคียงว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยเอาของบูชาต่างๆแล้วเนี่ยมาเชื่อว่ามันจะช่วยทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ให้กับพวกเขาได้ เอาพวกเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นสื่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สื่อไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกทีนึงทำไมพวกเจ้าไม่ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเองโดยตรง อัลลอฮฺบอกติลกะอีซันกิสมะตุนดีซาเพราะฉะนั้นไอการที่จะมาแบ่งกันแบบนี้ นะทำกันแบบนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ทำไมล่ะเจ้าก็เป็นบ่าวเหมือนกับพวกมันนั่นแหละไอ้นั่นมันก็หินไอ้นั่นมันก็แค่ต้นไม้ไอ้นู่นมันก็แค่คนตายไปแล้ว นะ แล้วทำไมเจ้าเป็นคนเป็นไม่ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงทำไมต้องไปขอผ่านหินหินมันจะช่วยอะไรเจ้าได้หรอต้นไม้มันช่วยอะไรเจ้าได้หรอ ต้นไม้มันก็ตัสเบียฮ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปหินมันก็ตัสเบียฮ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปไอ้คนที่ตายไปแล้วเขาก็อยู่ในอาลัมบัรซักคนที่เขาเคยพฤติกรรมดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็พิจารณาเขาเองนะครับ แต่พวกเจ้าเนี่ยไม่เคยคิดเลยเลยว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเจ้าได้เลยนะครับติลกะอิดันกิสมะตุนดีซาอินฮิยะอิลลาอัสมาอุนซัมมัยตุมูฮาไอ้ทั้งสามตัวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่พวกเจ้าอุปโลกคิดกันขึ้นมาเอง ซัมมัยตุมูฮาอันตุมวะอาบาอุกุมเจ้าและบรรพบุรุษของเจ้าร่วมหัวกันตั้งมันขึ้นมาเอง ไม่ได้หมายความว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยมันจะมีอิทธิฤทธิ์ แสดงอะไรให้เจ้าเห็นแล้วเจ้าถึงจะไปเชื่อมันเปล่าเจ้าไปยกย่องมันพวกเจ้าไปให้ความสำคัญกับมันพวกเจ้าไปไปถือว่ามันเป็นพระเจ้าพวกมันพวกเจ้าไปคิดว่ามันเนี่ยจะสื่อเป็นสื่อกลางพาพวกเจ้าไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ไม่ใช่นะ ติลกะอีดันเอ่อ อะไรนะ เอ่อ อินฮิยะอิลลาอัสมาอุนซัมมัยตุมูฮาเป็นสิ่งที่พวกเจ้าอุปโลกกันขึ้นมาเองมาอันซะลัลลอฮุบิฮามินซุลตอนซึ่งเรื่องนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยประทานหลักฐานตัวบทอะไรลงมาให้เจ้าชี้ชัดให้เจ้าทำกันแบบนี้เลย กุรอานทั้งเล่มมีขัดแย้งตรงกันข้ามกับเรื่องนี้ทั้งหมด ไม่เคยบอกมีกุรอานสักสักฉบับไหนไหมหรือว่าสักอายะห์ไหนไหมสักซูเราะห์ไหนไหมที่มาบอกว่าให้มุสลิมเนี่ยไปยึดเอาสิ่งอื่นเป็นสิ่งสื่อกลางไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีครับ อัลลอฮ์ถามเองเลยนะเนี่ยไม่ใช่ผมถามนะนี่คือคำถามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่จะอุปโลกกันขึ้นมาเองทั้งนั้นเลย นะ มาอันซะลัลลอฮุบิฮามินซุลตอนที่สำคัญอัลลอฮ์ไม่เคยใช้อัลลอฮ์ไม่เคยใช้อัลลอฮ์ไม่เคยสั่ง อียัตตะบิอูนะอิลลัซซัน มันไม่ใช่อะไรเลยมันเป็นความรู้สึกที่พวกเจ้ายึดถือเอาตามความคิดความรู้สึกของพวกเจ้าเอาเองว่ามาตะฮวัลอันฟุส ความคิดความเข้าใจของตัวเองทั้งสิ้น คิดว่าแบบนั้นดีคิดว่าแบบนี้ดีนะว่ามาตะฮวัลอันฟุสและสิ่งที่ ใจของเจ้าความรู้สึกของเจ้ามันอยาก พูดง่ายๆทำตามใจตัวเองไม่ได้ฟังเลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้อะไรไม่ใช้อะไร วะละกอดจาอะฮุมมิรร็อบบิฮิมุลฮุดา เพราะฉะนั้นแนวทางที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มาถึงพวกเจ้าแล้ววันเนี้ยมาถึงพวกเจ้าแล้ววันที่พิชิตเมืองมักกะเนี่ยถึงพวกเจ้าแล้ว เจ้ายังจะต้องเชื่ออะไรอีกไหมนอกจากอัลลอฮ์ ท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องคิดไหม ว่าคำถามเรื่องเล่าเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามกับชาวกุเรชในวันนั้น วันเนี้ย มีพี่น้องเราบางคนจะต้องถูกถามคำถามนี้ ท่านพี่น้องไปดูในในเมืองไทยเนี่ยตอนเนี้ย มีกี่กุโบ ฮะ มีกี่ศาล มีกี่ โตกี มีกี่โตแซ เต็มไปหมดเลยครับ ท่านพี่น้องคิดว่า concept เดียวกันเลยไหม โตกีโตแซอะไรเนี่ยบางทีเขาไม่รู้เรื่องเลยซ้ำ นะเขาอุตส่าห์เรียนรู้นะครับได้ เอ่อเรียนรู้นะ เรื่องราวของศาสนามาสอนเอาไว้มาบอกเอาไว้แต่พอเวลาตายไปไอ้คนที่มาทีหลังทำกับโตกีโตแซเหมือนกับที่ ชาวกุเรชทำกับลาตกับอุซซากับมานาตเลย ไปหากูโบโอคนนี้นะเคยเป็น โตกีของเรานะเราเนี่ยไม่รู้อะไรเลยโตกีนี่สอนเอาไว้ พอโตกีตายไปทำไง กูโบโตกีนี่เต็มเลยพวงมาลัยนะ ถึงปีจะต้องมีแพะมีแกะมีเป็ดอะไรก็มาเชือดเอาเลือดราดกูโบโตกี มีไหมครับมีให้เห็นครับท่านพี่น้อง แต่ปรากฏว่าพอเราไม่ได้อ่านกุรอานเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราเข้าใจว่าเออเฮ้ยอันนี้บรรพบุรุษเราทำมานะ เราก็ต้องทำต่อไปหารู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่บรรพบุรุษเราทำมาแล้วเราก็มาทำต่อเนี่ย มันคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิชาวกุเรชเอาไว้ก่อนแล้ว ตำหนิเอาไว้ก่อนแล้วเมื่อพันกว่าปีมาแล้วนะครับ พันสี่ร้อย กว่าปี แต่พอตอนนี้เราคนที่พอจะ รู้บ้างคนพอคนที่พอจะเข้าใจบ้างไปทักไปท้วง นะครับก็โดนหาว่าอ้าวเป็นพวกสร้างความแตกแยกนะเป็นพวกที่ แบบนั้นแบบนี้ ท่านพี่น้องครับไม่ต้องดูหรอกครับว่าเขาพวกไหน ดูซิว่าเขาเป็นพวก เชื่อกุรอานหรือเปล่า หรือเขาเป็นพวกพวกเชื่อบรรพบุรุษเห็นไหมฮะอัลกุรอานก็พูดเอาไว้อินเฮียอิลลาอัสมาอุนซัมไมตุมูฮาอันตุมวะอาบาอุกุมมาอันซะลัลลอฮุบิฮามินซุลตอนอิยะตะบิอูนะอิลลัซซันนะฟะมะวะมาตะฮวัลอันฟุส คนพวกนี้ไม่ได้ทำตามอะไรเลยทำตามความคิดของตัวเอง ทำตาม ความอยากของตัวเองหัวใจอยากจะให้ทำแบบนี้ความรู้สึกอยากจะให้ทำแบบนี้บรรพบุรุษเคยทำกันมาแบบนี้ ไม่ได้ฟังเลยว่าอัลลอฮ์ใช้หรืออัลลอฮ์ห้ามไม่ได้ฟังเลยว่าท่านรอซูลเคยบอกว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำได้หรือไม่ได้ นะครับจะเชือด นะครับจะเชือดสัตว์เนี่ยเชือดที่ไหนก็ได้ นะ เลือดมันเป็นนายิสกินไม่ได้แต่เรากลับเอาเลือด เลือดสัตว์นะไปราดไปบูชานะครับทำเหมือนศาสนาอื่นเขา เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าอิสลามเราเนี่ยใช้อะไรหรือไม่ใช้อะไรเพราะท้ายที่สุดพอเวลาจะถามเนี่ย อัลลอฮ์ถามเราก่อนนะ ก่อนที่จะถามคนที่ทำให้เราหลงเนี่ย นะในซูเราะห์ในซูเราะห์ฟาติร วะกาลัลลซีนัสตักบรูลิลลซีนัสตุดอิฟูวะกาลัลลซีนัสตุดอิฟูลิลลซีนัสตักบรู ลาลาอันตุมละกุนนามุมินีนพอไปถึงวันกิยามะห์แล้วเราจะต้องไปนั่งทะเลาะนะจะต้องไปนั่งเถียงต่อหน้าอัลลอฮ์กับคนที่ ชวนเราไป เองอ่ะต้องรับผิดชอบเองชวนข้าไป ไอ้พวกนั้นตอบว่าไงรู้ไหมมันจะรับผิดชอบไหมมันไม่รับผิดชอบนะมันบอกว่าก็ไม่ได้อะไรนี่แค่ชวนไปแล้วเองก็ตามมา รู้ไหมคนเราจะต้องตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไง อัลลอฮ์บอกว่าก็เอง อัลลอฮ์ให้คิดนี่ให้สติปัญญามาคิดให้กุรอานมาบอกแล้วอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ท่านพี่น้องครับ นะ ไอ้ของที่เป็นชิริกเนี่ย ให้มันชัดเจนนิดนึงนะครับอันไหนทำไม่ได้เนี่ยพี่น้องต้องทิ้งนะถึงเวลาแล้วต้องทิ้งเพราะตอนโดนลงโทษเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้มาโดนกับเราด้วยนะเออจริงๆคนอื่นก็โดนกับเราด้วยแหละถ้ามันเป็นสาเหตุให้เราทำผิดแต่ท้ายที่สุดตัวเราเนี่ยจะโดน ถ้าตัวเราโดนเนี่ยท่านพี่น้องชอบไหมล่ะ โดนตีโดนทุบเนี่ยแค่ในโลกดุนยาเนี่ยโดนเตะทีนึงท่านพี่น้องก็ไม่ชอบแล้ว อย่าว่าแต่โดนเตะเลยโดนว่ายังไม่ชอบเลย โอ้ยไอเนี่ยมันทำไม่ถูกท่านพี่น้องก็ไม่พอใจแล้ว แต่ท่าน แต่พอเวลาไปถึงวันกิยามะห์อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเอ็งทำไม่ถูกแล้วจบนะอัลลอฮ์บอกเอ็งทำไม่ถูกเอ็งต้องถูกลงโทษด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านพี่น้องตระหนักตรงนี้ไว้ให้เยอะนะพอถึงวันกิยามะห์แล้วเราจะไปโทษตาสีไม่ได้ตาสีตาสาอะไรไม่ได้ เพราะนบีบอกว่า นะครับเพราะนบีบอกว่าฟะลายะลูมันนะอิลลานัฟซะพอถึงวันกิยามะห์ นะครับใครไปเจอการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าโทษใครเลยต้องโทษตัวเองอย่างเดียวแล้ว แล้วพอเวลาไปถึงวันนั้นโทษตัวเองมีประโยชน์ไหมล่ะฮะ ไม่มีประโยชน์แล้วแล้วเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องผิดในเรื่องของอากีดะห์ด้วยผิดในเรื่องของ เตาฮีดด้วยผิดที่ไปทำชิริกด้วย อัลลอฮ์ไม่อภัยโทษให้แล้วพอเวลาอัลลอฮ์ไม่อภัยโทษให้ท่านพี่น้องต้องอยู่ที่ไหนแล้วฮะ นะอย่าหาว่าผมพูดแรงนะเพราะว่านี่คือสิ่งที่เป็น ตัวบทสิ่งที่เป็นหลักฐานสิ่งที่เป็นหลักการแค่ท่านพี่น้องไม่ทำแค่นั้นแหละท่านพี่น้องไม่ตายหรอก ท่านพี่น้องไม่ต้องไป ให้เชื่อเชื่อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียว ไอ้อะไรเราอย่าไปคาดหวังสิ่งอื่นนะสิ่งความดีงามความเป็นบารอกะห์จากสิ่งอื่นเลย ขอจากอัลลอฮ์เนี่ยเพราะอัลลอฮ์คือผู้ประทานความเป็นบารอกะห์ให้นะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาเราให้สลามเราก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอให้สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่ อยู่ในใจของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม